สิ่งที่เราได้รับคำตอบจากตำรวจคนหนึ่งในชุดสืบสวนบอกเลยว่าพูดต่อหน้าสักขีพยานของผมอีกหลายคนถ้าให้ทีมอัจฉริยะมาเป็นพยานในคดีน้องแตงโมจะทำให้แผนการที่วางไว้ทั้งหมดชิบหายทั้งระบบแล้วก็ชิบหายทั้งสำนวนอันนี้คือสิ่งที่ผมได้ยินกับหู มันทำให้เราต้องออกมาชนออกมาสู้สู้เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับน้องแตงโม คดีนี้ใกล้จะเด็ดปีกอินทรีได้แล้วให้แยกแยะระหว่างองค์กรกับตัวบุคคลเรื่องนี้เป็นเรื่องของตัวบุคคลไม่ใช่เกี่ยวกับองค์กรนะครับทุกหน่วยงานนะครับย่อมมีคนดีคนชั่วนะแต่คดีนี้นะครับเราจับได้ตั้งแต่ตอนที่โทรมาขู่เราแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงแรกๆที่มีการขู่ทางผมเนี่ยไม่ให้ยุ่งคดีแตงโมนะผมก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งเราเข้าไปสัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่างจนเรากระทั่งเจาะข้อมูลได้ เชิงลึกทั้งหมดนะเราก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เราได้รับคำตอบ จากตำรวจคนหนึ่งนะครับในชุดสืบสวนบอกเลยว่าพูดต่อหน้าสักขีพยานของผมอีกหลายคน ถ้าให้ทีมอัจฉริยะ มาเป็นพยานในคดีน้องแตงโม จะทำให้แผนการที่วางไว้ทั้งหมดชิบหายทั้งระบบแล้วก็ชิบหายทั้งสำนวนอันนี้คือสิ่งที่ผมได้ยินกับหูได้ยินโดยที่มีพยานหลักฐานก็คือนายมนตรีนะครับอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็มีลูกน้องของผมอีกหลายคนอยู่ในเหตุการณ์ได้ยินกันชัดเจนซึ่งมันทำให้เราต้องออกมาชน ออกมาสู้สู้เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมให้กับคนไทยทั้งประเทศที่มีตำรวจอัปยศไม่กี่คนในการทำลายองค์กรของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็มีหน่วยงานบางหน่วยงานของ นะครับในสำนักงานตำรวจแห่งชาติบางคนนะ ร่วมมือร่วมใจกันในการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จเช่นบอกว่าบาดแผลขาข้างขวาเนี่ยเข้าได้กับใบพัดเรือแท้จริงแล้วเนี่ยถูกใบมีดกรีดขาครับพี่น้องประชาชนนะถูกใบมีดกรีดขาแล้วก็มีคนช่วยยกขานะครับมีคนช่วยยกขาในการกรีดกรีดให้กรีดขาน้องแตงโมเนี่ยจนกระทั่งรอจนกระทั่งเลือดนะครับเลือดเลือดหยุดไหลเอางี้ว่า แล้วก็ผลักตกหัวเรือ ผลักตกหัวเรือนะ ด้านหน้า นะครับด้านหน้าของเรือ นี่คือเหตุผลที่ผมออกมาไก่ชนอย่างผมเนี่ยออกมาชน แล้วผมก็เรียนนายผมให้เรียนนายผมเนี่ยนะครับที่เป็นเจ้าของชมรมกรรมทราบนะครับว่าคดีนี้ใกล้จะเด็ดปีกอินทรีได้แล้ว ก็เรียนให้นายทราบ นะครับพี่น้องประชาชนคนประเทศก็ต้องยืนยันนะครับว่าเราจะทำหน้าที่ของเราให้ถึงที่สุด